การดูดไขมันนะคะ จริงๆเป็นหัตถการที่จะต้องทำโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์เหมือนกัน สี่ เทคนิคที่ใช้ในการดูดไขมันนะคะ เดิมเนี่ยเขาใช้เรียกว่าเป็น conventional liposuction คือการดูดไขมันด้วยเครื่อง suction เป็นแรงดูดสุญญากาศ อันนี้เขียวบวมช้ำเยอะ ปัจจุบันไม่ค่อยมีที่ใช้นะคะ อันที่สองเป็น Vaser liposuction Vaser เนี่ยเป็น ultrasonic นะคะ เข้าไปละลายไขมันให้กลายเป็นน้ำ เราก็จะดูดด้วยความ smooth มากขึ้น เขียวบวมช้ำน้อย พักฟื้นสั้น ผิวหดกระชับได้ดี อันที่สามจะเป็นตัว BodyTite ในคนไข้บางคนเนี่ยคือผิวหย่อนคล้อยมากนะคะ เนื่องจากเวลาเราอ้วนแล้วพออายุเยอะเนี่ยความกระชับหรือความคอลลาเจนใต้ผิวมันน้อยลง เรากลัวว่าดูดไขมันไปแล้วมันจะห้อยมันจะคล้อยหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นตัว BodyTite ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มาตอบโจทย์นะคะ ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของ Body Jet นะคะ เป็นเทคนิคการเอาแรงน้ำความดันสูงฉีดเข้าไปเพื่อให้เซลล์ไขมันมันแตกกระจายแล้วก็ดูดตามออก ข้อดีก็คือเซลล์ไขมันเขาจะไม่ตายไม่บอบช้ำสามารถเอากลับเข้ามาฉีดเติมตรงบริเวณต่างๆได้นะคะ